สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มศรรามไม่ไว้หน้าอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์หลังประกาศส่งลูกเรียนนานาชาติด้วยตัวเองซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านติ๊กบิ๊กบราเธอร์ไม่ยอมน้อยหน้าใครเตรียมส่งลูกน้องวีจิเรียนนานาชาติระดับต้นๆของประเทศตอกหน้าอดีตผัวหนุ่มศรรามล่าสุดทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์ตอบกลับหน้าอดีตเมียว่าแม่บ้านแม่เรือนนะลูกนะขออนุญาตเรียนให้แฟนคลับทุกคนทราบว่าผมคือพ่อและแม่ของวิจิคนเดียวทุกสิ่งทุกอย่างทั้งค่าใช้จ่ายดูแลค่าเล่าเรียนของชีวิตวิจิทั้งหมดอยู่ในความรับผิดชอบของผมแต่เพียงผู้เดียวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้อื่นผู้ใดทั้งสิ้นหากมีผู้ใดแอบอ้างเรื่องใดๆก็ตามขอให้ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยครับผมจะเป็นพระคุณอย่างสูงด้วยความเคารพขอบพระคุณครับผม #คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล #ซามูไรพ่อลูกอ่อน #ติดดินแต่บินได้ #การกระทำสำคัญกว่าคำพูดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ